สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวบัดดี้ไฟท์ บัดดี้ไฟท์ภาคเก่า ฟูวิการ์ดบัดดี้ไฟท์ ตัวหน้ากล่องก็จะเป็นไม่ใช่บัดดี้แท้ ไม่ใช่บันดักเกอร์อะไรทุกอย่างนะ ตัวหน้ากล่องก็จะเป็น ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ข้างในบรรจุการ์ด 52 ใบ คู่มือและวิธีการเล่นและสนามแข่งขัน ด้านข้างก็คือ monster ที่อยู่ในกล่องนี้ ภาคหนึ่งชุดที่หนึ่งนะ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนอกจากบัดดี้ไฟท์คืออะไร ไม่ให้เสียเวลาเรามาแกะกันเลย แกะอย่างรวดไวนะ จะได้อัพคลิปเร็วๆ อย่าลืมกดไลค์ด้วย ถ้ามาดูคลิปนี้ต้องกดไลค์ สนามแข่งขัน ตัวการ์ด โอ้ย แน่นมาก การ์ดขั้นแรกก็เป็นบัดดี้ของฉัน แกนพาทัวร์นิเชอร์ ไม่ตายนะครับ ไม่ตาย โท monster size หนึ่ง อ๊บ นี่ก็ไซส์หนึ่ง มีวิธีแบบเปิดการ์ดเร็วๆไหม หรือว่าต้องเอามาให้ดูทีละตัว อย่างนี้ ไม่ต้อง นี่นะ อย่างนี้จะเสียเวลามากเนี่ย โอ้ ว่าเดี๋ยวมา โอเค เริ่มก่อนเขียว อันนี้ไม่ได้จัดนะ ผมหยิบมาให้ทีละใบเลย การ์ดซ้ำผมจะไม่เอามาให้ดูนะ การ์ดซ้ำผมไม่เอาออกให้ดูนะครับ หรือถ้าเกิดการ์ดซ้ำตัวไหนที่ผมเอาออกไปให้ดูก็ขอโทษกันด้วย ปุ๊บ เว้ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใบไหน อ๋อ ยังมีไอเทมใบนี้ ใบนี้ น่าจะครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้างั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอามาตั้งโชว์ก่อน สวัสดีครับ